สวัสดีค่ะก้อย Rinnara ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับรถยนต์ของ BMW อีกหนึ่งรุ่นนะคะ ที่เพิ่งเข้ามาทำตลาดที่ไทยเมื่อประมาณต้นปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ นั่นก็คือรถยนต์ BMW XM คันนี้นั่นเองค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า XM คันนี้เขาเข้ามาทำตลาดในไทยเนี่ยเมื่อช่วงต้นปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ เปิดตัวนะคะในราคา 14,949,000 นะคะ และ BMW เนี่ยก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งรอบนะคะ เมื่อปลายปี 2023 ที่ผ่านมานะคะ ได้ทำการออกรุ่นย่อยของ XM นะคะ มาด้วยกันถึง 2 รุ่นนะคะ นั่นก็คือ XM 50e นะคะ รุ่น Standard นะคะ เริ่มต้นนะคะในราคา 6,799,000 บาทนะคะ และอีกหนึ่งรุ่นย่อยนะคะ XM 50e Shadowline ในราคา 6,999,000 บาทนะคะ ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะเข้ามาทำตลาดในไทยแล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ และวันนี้นะคะคันที่ก้อยยืนอยู่ในวันนี้ก็คือ XM 50e Shadowline เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ และตามข้อมูลที่ก้อยได้มานะคะ BMW เนี่ยถือว่าทำรถยนต์แบบไซส์ขนาดนี้แล้วก็ดีไซน์ body ที่มันดูบึกบึนดูตะโกนเนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกของ BMW นะคะ และ XM รุ่นนี้นะคะเป็นรถ M แท้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขามีจุดน่าสนใจยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มที่ตรงกระจังหน้ากันเลยดีกว่านะคะ กระจังหน้านะคะก็คือจะเป็นสีดำรมเงานะคะ ล้อมรอบด้วยไฟ Iconic Glow แบบนี้เลยนะคะ พร้อมแบบสัญลักษณ์รุ่นนะคะ XM แบบนี้นะคะ จะล้อไปกับตัวไฟหน้าที่เป็นไฟหน้าแบบ LED ที่สามารถปรับไฟสูงได้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่แบบอยากจะพูดถึงนั่นคือตัวไฟตรงนี้นะคะ อันนี้ไฟเนี่ยใช้งานได้จริงนะคะ ที่จริงถ้าดูเผินๆอ่ะมันจะเป็นเหมือนแบบไฟหลอกเนาะ อันนี้ค่ะคือไฟหน้าเช่นกันนะคะ ดีไซน์มาพร้อมกับตัวกันชนที่เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะทำให้โดยรวมรถคันนี้ ถึงจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่อะแต่มันดูแบบสปอร์ตและดูลงตัวและมีมิติมากๆเลยค่ะ เรามาดูด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ และนี่คืออีกหนึ่งความพิเศษนะคะที่ทาง BMW เนี่ยใส่เข้ามาในรถรุ่นนี้นะคะ ก็คือไซส์ล้อขนาด 23 นิ้วนะคะ ซึ่งล้อลายนี้ก็คือเป็นล้อลายเดียวกันกับเครื่อง V8 ที่ราคาเฉียดๆ 15 ล้านนะคะ และอีกหนึ่งความพิเศษนั่นคือ ดุมล้อบริเวณกลางล้อตรงนี้มันมีตัวโลโก้ BMW อ่ะนูนขึ้นมาแบบขนาดใหญ่มากๆแบบนี้นะคะ ถัดขึ้นมาบริเวณซุ้มล้อด้านซ้ายนะคะ ก็จะพบกับแบบรุ่นรถที่เป็น XM แบบนี้นะคะ แล้วก็ที่ชาร์จไฟเขาก็จะอยู่บริเวณตรงนี้เหมือนกันนะคะ ใช้ที่ชาร์จไฟ AC นะคะ แล้ววิธีการชาร์จไฟนะคะ เช่นเคยค่ะ ตามที่ก้อยเคยแจ้งไปนะคะ ก็คือเสียบชาร์จเข้ากับตัวอาคาร แล้วก็เสียบชาร์จเข้ากับตัวรถนะคะ แล้วก็ทำการล็อกรถนะคะ แล้วเวลาเสร็จจากการชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คือปลดล็อกรถ ดึงออกจากตัวรถ แล้วก็ไปดึงออกจากที่ตัวอาคารค่ะ แล้วก็จะมีตัวหูกระจกที่เป็นดีไซน์ M แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ถัดลงมาด้านนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นมือจับดีไซน์ใหม่นะคะ เขาจะดีไซน์แบบเป็นแบบ 3 มิตินูนขึ้นมานะคะแล้วก็จะมีระบบ Comfort Access นะคะ เวลาที่เราเอามือเปิดปิดแบบนี้นะคะ โดยที่กุญแจอยู่ที่ตัวเราเนาะ รถก็จะเปิดแล้วก็เวลาปิดนะคะ รถรุ่นนี้เป็นประตูแบบ soft close นะ ก็คือปิดเบาๆแบบนี้ได้เลย แล้วเวลาเราล็อกรถนะคะ ก็แค่แตะเบาๆ แบบนี้รถก็ล็อกแล้วค่ะ เรามาดูดีไซน์การออกแบบนะคะของ BMW XM คันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ จะเห็นเลยค่ะว่าตัวโลโก้เนี่ย ของรถรุ่นนี้ตรงนี้ไม่ได้มีแล้วนะคะ แต่ก็คือ BMW อะค่ะเขาเอามาฝังไว้ที่กระจก ด้านบนนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยซ้ายขวา นั่นก็คือได้แรงบันดาลใจมาจากตัว BMW M1 นั่นเองนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะพบกับแบบรุ่นรถที่เป็น XM แบบนี้นะคะ ล้อกับตัวไฟท้ายแบบ 3 มิติดีไซน์ใหม่เฉพาะรุ่นนี้เลยนะคะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ จะพบกับดีไซน์การวางท่อนะคะของ BMW เนี่ยที่เป็นแบบแนวตั้งนะคะ ทั้งซ้ายและขวาบนล่างนะคะ เป็นสีปลายท่อแท้นะคะ ทรงหกเหลี่ยมแบบนี้นะคะ รับกับตัว diffuser ที่อยู่ด้านล่างนะคะ มันดูลงตัวมันดูแบบดูเข้ากันมากๆเลยค่ะ เปิดมาที่พื้นที่สัมภาระด้านท้ายของรถคันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ XM รุ่นนี้นะคะเขาให้กระเป๋า แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้เขาใส่ที่ชาร์จสำหรับรถยนต์ไว้ให้ด้วยนะคะ นี่เห็นไหมคะ และถ้าเราไม่ได้เอากระเป๋าแบบใส่ที่ชาร์จรถยนต์เราก็ใช้แบบเป็นกระเป๋าเดินทางได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พื้นที่สัมภาระด้านท้ายของรถคันนี้นะคะ มีขนาดพื้นที่อยู่ที่ 570 ลิตร แต่ถ้าเราอยากเพิ่มพื้นที่สัมภาระด้านท้ายให้เยอะกว่านี้นะคะ ก็พับเบาะแถวกลางอะค่ะ ให้แฟลตเรียบไปได้เลยนะคะ แล้วก็พื้นที่บริเวณด้านเนี้ย fix นะคะไม่สามารถเปิดได้ค่ะก้อยพาดูด้านนอกที่แบบดีไซน์ความสปอร์ตความดุดันกันไปบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาดูความอลังการภายในห้องโดยสารของ XM คันนี้กันบ้างดีกว่านะคะ ตัวเบาะนะคะเข้ามาเนี่ยก้อยรู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นเบาะนั่งรถยนต์อ่ะมันถูกดีไซน์แบบเป็นชิ้นเดียวต่อกันทั้ง 3 ชิ้นเลยอะค่ะ ลูกค้าลองดู เนี่ยค่ะ เป็นชิ้นเดียวต่อกัน แล้วมันมีอีกหนึ่งความพิเศษอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่ต่อกันอีกก็จะเป็นตัว เสาตรงด้านนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะเป็นตัววัสดุที่เป็นแข็งๆเนาะแต่อันนี้คือบุหนังเนี่ยรวมมาให้เลยมันได้ feel แบบเหมือนแบบนั่งโซฟาที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ให้ที่วางแขนมาให้ด้วยนะคะพร้อมที่วางแก้ว2ช่องบริเวณด้านนี้นะคะแล้วในส่วนของตัวแอร์นะคะแอร์เนี่ยเท่าที่ก้อยเห็นเนี่ยมีหลายตำแหน่งมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของผู้ขับขี่ผู้โดยสารตอนหน้านะคะผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยเขาก็แยกโซนมาให้เหมือนกันนะคะทั้งซ้ายและขวานะคะและยังมีแอร์ที่เสา B ด้วยเช่นกันค่ะและมีที่เสียบ USB Type C ด้านหลังนะคะมาให้ทั้งหมด4ช่องด้วยกันนะคะนั่นก็คือบริเวณ เบาะหลังนะคะแล้วก็จะมีบริเวณด้านนี้ค่ะอีก2ช่องค่ะครบครันและก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะเข้ามาที่ภายในห้องโดยสารด้านหน้ากันแล้วนะคะเด่นเลยก็จะเป็นนี่เลยค่ะตัวพวงมาลัยนะคะดีไซน์แบบ M Sport นะคะพร้อมปุ่มปรับโหมดนะคะที่พวงมาลัยมาให้ด้วยนะคะรับกับตัวหน้าจอดีไซน์ใหม่นะคะที่จะเป็นหน้าจอ Curve Display พร้อมระบบปฏิบัติการ OS 8 นะคะสามารถรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อีกด้วยค่ะถัดลงมาด้านล่างนะคะก็จะพบกับที่วางแก้วนะคะทั้งหมด2ช่องนะคะสามารถปรับอุ่นปรับเย็นได้ด้วยนะคะและยังมีที่ชาร์จ wireless charge นะคะเข้ามาให้ด้วยนะคะขึ้นมาบริเวณด้านบนนะคะจะพบกับหัวเกียร์แบบ M นะคะมาให้แล้วก็สามารถเลือกโหมดการขับขี่นะคะปรับเสียงท่อแล้วก็เลือกโหมดการขับขี่ไม่ว่าจะเป็น Setup M Mode และ M Hybrid นะคะบริเวณตรงด้านนี้ได้เลยนะคะถัดมานะคะก็คือดีไซน์เบาะภายในห้องโดยสารนะคะผู้โดยสารฝั่งด้านหน้าเนี่ยดีไซน์เบาะของเขาจะเป็นเบาะสปอร์ตนะคะโอบกระชับตัวนะคะและหัวหมอนของเขานะคะจะมีโลโก้ XM นะคะฝังอยู่ตรงบริเวณหัวหมอนด้วยค่ะตัวเครื่องเสียงนะคะของ BMW XM50e Shadowline คันนี้นะคะให้มาพร้อมกับเครื่องเสียง Bowers and Wilkins นะคะและอีกหนึ่งความพิเศษของ BMW รุ่น XM นะคะนั่นก็คือดีไซน์การออกแบบของหลังคาทั้งผืนนะคะก็คือหลังคาของ BMW XM เนี่ยมันเป็นการดีไซน์เฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะคะและจะไม่เห็นในรุ่นอื่นๆแน่นอนถ้าไม่ใช่รุ่น XM นะคะเป็นการดีไซน์การตัดเย็บหลังคาเนี่ยทั้งแผ่นลายคริสตัลนะคะและไม่สามารถเปิดได้นะคะและตัวขอบของเขาอะค่ะก็จะมีไฟ Ambient Light นะคะวิ่งอยู่นะคะก็คือมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะทั้งหมด 15 เฉดสีค่ะและรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ BMW นะคะเขาก็ให้มาพร้อมกับกล้อง 360 องศานะคะซึ่งคุณผู้หญิงนะคะหรือคุณผู้ชายเนี่ยที่รู้สึกว่ามีความกังวลในขนาดของตัวรถเนาะเวลาที่เราขับรถเข้าสู่แบบช่องแคบๆแบบไม่ต้องกังวลเลยนะมันดูได้รอบคันเลยค่ะซึ่งสะดวกสบายมากๆเลยค่ะเรามาดูขุมพลังของรถยนต์ BMW XM50e Shadowline คันนี้กันบ้างดีกว่านะคะให้มากับขุมพลังเบนซิน Plug-in Hybrid นะคะ M Twin Power Turbo นะคะ ขนาด 3.0 ลิตรนะคะ ให้กำลังแรงม้ารวมมอเตอร์ไฟฟ้าบวกเครื่องยนต์นะคะ อยู่ที่ 476 แรงม้านะคะ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 700 นิวตันเมตรนะคะ top speed นะคะ 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ อัตราเร่งนะคะ0ถึง100 เพียง 5.1 วินาทีเท่านั้นเองค่ะ และสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนนะคะ 101 กิโลเมตรนะคะ ตามมาตรฐาน NEDC นะคะ และ BMW XM50e Shadowline คันนี้นะคะ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ที่สามารถเลือกปรับได้หลายรูปแบบตามความต้องการของผู้ขับขี่อีกด้วยนะคะ และช่วงล่างของเขานะคะ ให้มากับช่วงล่าง Adaptive M Suspension ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่ก้อยนำมาฝากในวันนี้นะคะ และราคาค่าตัวของ BMW XM50e Shadowline คันนี้นะคะจำหน่ายนะคะ 6,999,000 บาทนะคะ มาพร้อมกับ BSI Standard นะคะ และท่านใดนะคะอยากลองประสบการณ์จริง อยากสัมผัสรถยนต์คันนี้นะคะ และฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ สามารถติดต่อก้อยให้ช่วยดูแลผ่านช่องทางต่างๆ ได้เลยค่ะ และสำหรับท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์ BMW รุ่นนี้นะคะ หรือรุ่นอื่นๆนะคะ สามารถติดต่อก้อยให้ช่วยดูแลได้เลยนะคะ และหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก้อยขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สนับสนุนโดย ซีนิคฟิล์มใสกันรอยสำหรับรถยนต์ที่คุณรัก เพื่อการปกป้องสีรถที่ดีกว่า เลือกซีนิคด้วยมาตรฐานโชว์รูมรถยุโรปให้ความไว้วางใจ หากสนใจสามารถติดต่อผ่านช่องทางที่ก้อยทิ้งไว้ได้เลยค่ะ